สวัสดีครับมาเจออาจารย์โชว์นะครับช่วงดึกๆสองทุ่มวันนี้ แต่ว่า เดี๋ยวจะมีประเด็น ประเด็นที่อยากให้ทุกท่าน ได้เข้าใจ ผมใช้คำว่า จตุพรอย่ามั่ว คุณจตุพรอย่ามั่วครับ อ่าคุณมั่วมาก ในการที่คุณพูดออกมานั้นแบบ จะไปใช้คำว่า ถ้าก้าวไกลยุบ เพื่อไทยก็ต้องยุบ มั่ว เดี๋ยววันนี้จะมาพูดประเด็นนี้ ทักทายทุกท่านก่อนเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ช่วยกันคนละหนึ่งแชร์ครับคนละหนึ่งแชร์เช็คเสียง ชัดไหมเอ่ย ครับ ชัดเจนไหมภาพชัดเสียงชัดนะครับ อยากให้ทุกท่าน เข้ามา ทักทายกัน คือ มันดูแล้วยังไงก็ อ่าอ่า สวัสดีครับสวัสดีคุณ คุณวิเชียรนะครับสวัสดีพี่สมฤดีด้วยนะครับสวัสดีครับ ท่านอื่นๆไปไหนเอ่ย ทักทายมานะครับ เสียงชัดเนาะสวัสดีทุกๆท่านนะครับเข้ามาเสียงชัดเจน วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพี่สมฤดีนะครับภาพชัดเสียงชัดเราจะได้รันต่อไป พอดีผมเห็นเรื่องตลกของจตุพรนะครับจตุพรออกมาแสดงทัศนคติ ออกมาแสดงเหมือนผู้รู้อืมเหมือนผู้รู้ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เขาก็แค่ว่าอ่อยอ่อยเหยื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่อยเหยื่อปุ๊บ มาวันที่สามสิบเอ็ดนี้เขาเอาจริงนะครับ ก็อย่างที่บอก ผมพูดเสมอว่า ผมพูดเสมอว่าพรรคก้าวไกลจะยังไม่ได้ยุบเมื่อวาน อืม แต่มติเก้าต่อศูนย์น่ะ หวยออกแล้วนะ <laughs> วันนี้ออกศูนย์เก้านะครับใครถูกบ้างสารภาพมาซะดีๆ อืมแบ่งค่าขนม แบ่งค่าแฟนเพจมาเลยท่านละยี่สิบบาท <laughs> ทักทายนะครับสนุกสนานเฮฮากันเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องจตุพร จตุพรเนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมก็ย้อนให้ฟังนะครับว่าสมัยก่อนอยู่กับคนเป็นแกนนำคนเสื้อแดง แล้วก็อ้างว่าตัวเองคือผู้มีอุดมการณ์สูงสุด ในอดีตนะ ทุกวันนี้ กระบวนการเคลม ส้มแตกรัง เขาก็จะทำวิธีนี้ใครอยู่เบื้องหลัง ใครอยู่เบื้องหลังในการ สังหารส้ม เดี๋ยวค่อยพูดกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรานะ ไอ้พวกที่จัดการส้มไม่เกี่ยวกับเราครับ แต่มันมีลึกกว่านั้น ส้มมันโดนเนี่ยมันมีลึกกว่านั้นครับ ที่ส้มโดนยุบ ในอนาคตเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ ที่เขาวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ซึ่งนะครับจตุพรเนี่ยพูดออกมา มาให้ สื่อต่างๆได้ฟังว่า ถ้าก้าวไกลยุบ พรรคเพื่อไทยก็ต้องยุบเพราะพรรคเพื่อไทยก็พูดเรื่องหนึ่งสอง วางถุงกาวลงครับ พี่ตู่ ผมเองในฐานะที่เคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขตั้งแต่เสื้อแดงจนมาถึงไทยไม่ทน จนผมเห็นแล้วเห็นความเป็นจริงแล้วผมเลยไม่ทน ออกมาอยู่แบบอิสระยังเป็นคนเสื้อแดงผมไม่ทอดทิ้งความเป็นเสื้อแดง แต่จะบอก คุณจตุพร การที่พรรคเพื่อไทยพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งสองหรือการแก้หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีทางยุบพรรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่จตุพร อย่าพูดเอามัน อย่าพูดเอาสนุกสนานหรือเอากระแส หรือแบบว่ากล่อมเกลาเด็กๆอยากให้เด็กๆแบบมีความหวัง แค่นี้เขาก็ทุกข์แล้วอย่าซ้ำเติมเขาจตุพร คุณลอง ฟังดีๆ ฟังผมวันนี้จะเข้าใจว่าทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรื่องที่ศาลได้ออกคำสั่งมา เมื่อวาน แต่มีเพียงแค่บางพรรค ที่จะเข้าข่าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานี้ บอกทุกท่านเป็นความรู้ทุกคนต้องจำตัวนี้ไว้เลยว่าการพูดถึงการแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ผิดครับ ผมย้ำเสมอ อย่ามาบิดเบือน อย่ามาแหกตาประชาชนเลยคุณจตุพร การที่พูดว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ผิดกฎหมายครับผม ไม่ผิดกฎหมาย แล้วเมื่อวาน ศาลไม่ได้บอกให้ทุกพรรคการเมืองห้ามพูดเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับ คุณอย่าไปปัญญาอ่อนตีความที่ศาลท่านบอกมาเป็นอื่น ผมก็ยังงงอยู่ว่า คนที่ต่อสู้ทางการเมืองที่อ้างว่ามี อุดมการณ์สูงส่งที่เก่งนักเก่งหนา ทำไมไม่เข้าใจสิ่งที่ศาลท่านพูดเมื่อวาน อืม เรียกท่านทุกท่านเข้ามาครับขอคนละหนึ่งแชร์ ฝากไปบอกจตุพรหน่อยฝากไปบอกด้อมส้มหน่อยว่าพรรคเพื่อไทยไม่ติดร่างแหใดๆกับการที่บอกว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับ คุณจตุพรคิดผิดหรือเปล่า แล้วก็ให้ข่าวมั่วๆ ผมจะบอกเลยว่ามั่วบ่อย ถูกบ้างผิดบ้าง จะไปในทางที่ผิดแต่ไม่ต้องรับผิดชอบไง ใครๆก็พูดได้ พูดออกมาแบบวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรแบบต่างๆนานาออกมาแบบใช้แค่ลมปาก และวาทกรรม คุณจตุพรต้องไปดูครับ ต้องไปดูในแต่ละข้อที่ศาลท่าน พูดเมื่อวาน ท่านตีความออกมาชัดเจน คุณก็เห็นว่าทนายที่เขาไปร้องนะ เขาไม่ได้ร้องเพื่อการยุบ แต่ศาลสร้างบรรทัดฐานไว้เรียบร้อยแล้ว เขาเรียกร้องตามสิทธิ์เขาตามมาตรา สี่สิบเก้า แล้วศาลท่านก็ได้ให้ บทสรุปแห่งการพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไว้ ชัดเจนทุกข้อ ชัดเจนทุกข้อไม่มีข้อใดที่จะบอกว่าห้าม พูดว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่แก้ ศาลท่านใช้ดุลพินิจในเรื่องเจตนาครับผม ศาลท่านใช้เรื่องเจตนา การบั่นทอนการเซาะกร่อน แล้ว พรรคที่จะเข้าเกณฑ์ หลักๆมีแค่สองพรรค พรรคที่จะเข้าเกณฑ์ยุบพรรคหลักๆมีแค่สองพรรค พรรคแรกเลยก็คือพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับ พอเป็นพรรคก้าวไกลมีคนไปยื่น ต่อกกต.ไว้เรียบร้อยแล้ว กกต.สามารถหยิบมาพิจารณาได้นะครับเนื่องจากว่า อำนาจอยู่ที่กกต.ตามมาตราเก้าสิบสอง กกต.แล้วกกต.ไม่ต้องไปดูดุลพินิจอื่นๆเลย ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเมื่อวานนี้ให้กกต.ไปดูที่ข้อที่สอง ซึ่งมันชัดเจนกว่าที่จะชัดได้ว่า ต้องยุบเท่านั้น อื่นๆนั้นแค่องค์ประกอบ แต่ตัวที่หนักที่สุดแล้วมีอยู่สองพรรคที่เข้าข่าย สองพรรคนะครับเดาครับว่าพรรคอะไร พรรคแรกคือก้าวไกล พรรคที่สอง ใครติดตามอาจารย์โชว์บ้าง ใครติดตามผมบ้าง ผมพูดไว้ตั้งนานแล้ว พูดจน ไอ้เจ้าของพรรคมันตัวสั่นแล้ว แล้วมันก็อาจจะโดนเข้าข่าย ในข้อที่สองในที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยออกมาเช่นกัน แต่พรรคเพื่อไทยไม่เข้าข่ายใดๆ อืม บอกให้เป็นความรู้ ถูกต้องครับ ไทยภักดีครับ จะเข้าข่ายในข้อที่สองด้วยเพราะศาลท่านพิจารณาออกมาชัดเจนเลยว่า คุณใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ในทางการเมืองไม่ได้แล้วเอาออกมาแบบ ส่งผลให้คุณได้มาซึ่งคะแนนนิยม ไม่ว่าจะบวกหรือจะลบ นี่คือดุลพินิจ ของศาลแต่กล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ปกติได้ ให้ความเคารพได้ กล่าวถึงได้พูดว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ผิด แต่ที่ผิด เพราะ อคติ ของคุณเองและก็พฤติกรรม ฉะนั้นแล้ว พรรคเพื่อไทย พูดถึงเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพฤติกรรมไม่ได้มีการล้มล้างครับ แต่สิ่งที่พูดถึงพรรคก้าวไกลศาลท่านใช้ดุลพินิจ แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองวิธีการการกระทำบอกมาชัดเจนทุกข้อ ศาลท่านบอกว่า สิ่งที่คุณกระทำต่างๆนานาโดยสิ่งที่คุณอ้างว่าไม่ใช่การล้มล้างนั้นไม่ใช่ ไม่ถูกต้องการขอแก้หนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลนั้นเข้าข่ายล้มล้างเนื่องจากพฤติกรรม พฤติกรรมครับ แสดงให้เห็นชัดเจน ส่วนคนทั่วไปอยู่ในสภาพรรคอื่นๆพูดว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่ผิดกฎหมาย ฉะนั้นแล้ว วิเคราะห์กันให้ตรงไปตรงมา สิ่งที่ก้าวไกลบอกว่าโอ๊ยแค่แก้หนึ่งหนึ่งสองผิดกฎหมาย ไม่ใช่ครับ คุณอย่าบิดเบือน อย่าบิดเบือน ไปอ่าน ไปอ่านฉบับเต็มสิครับว่าศาลท่านพูดมายังไงแล้วก็ไปเปิดเช็คดูดูทีละข้อทีละข้อ อ่า ชัดเจน ฝันไปเถอะครับเพื่อไทยไม่ได้ถูกยุบกรณีพูดเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองหรอกไม่มีทาง ไปยื่นเลย ไปยื่นเลยไม่เข้าเกณฑ์ ถ้าหยิบยก มันจะต้องมีตัวที่หนัก มีน้ำหนักพอสมควร แล้วสิ่งที่ผมบอกอ้าวพรรคไทยภักดีที่อาจารย์โชว์บอก พรรคไทยภักดีเขาอวยสถาบันนะ ผิดด้วยเหรอ ผิดครับ เรื่องอวย ผิดเต็มๆครับ ถ้าหยิบตามข้อสอง หยิบยกสถาบันมาใช้หาเสียง เกิดความเสียหายต่อสถาบันทำให้บุคคลอื่นบุคคลใด เข้าใจในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผิด อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะครับ สร้างความกระทบกระเทือนสู่สถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง เกิดการเซาะกร่อน นี่ ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ เกิด ปัญหาก็คือ หยิบยกไปพูดกัน ไม่รู้จักจบจากสิ้น ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้ ใครหยิบยกไปเป็นข้ออ้างอยู่แล้วตั้งแต่ต้น ก่อนหน้านี้ มีการยุบพรรค ที่ใช้หัวหน้าพรรค เป็นเชื้อพระวงศ์ พรรคอะไรครับจำได้ไหมเอ่ย พรรคที่ควบคู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยแหละครับ หยิบยกมา สุดท้ายแล้ว ก็ถูกยุบไป เนื่องจากว่าไม่สมควร จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่สง่างาม เลยถูกยุบไป และต่อมา ก็มาดูครับ ผมพูดหลายเดือนมากๆก้าวไกลกับไทยภักดี ชัดเจนทั้งสองพรรค เข้าข่าย นะ ไม่ต้องไปดูอะไรเยอะแยะ เอาแค่ข้อที่สองที่ศาลท่านได้บรรทัดฐานได้ วินิจฉัยทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงได้สั่งให้หยุดพฤติกรรม อ่า ใจเย็นๆนะศาลท่านสั่งหยุดพฤติกรรม ก้าวล่วงสถาบัน แสดงว่า ไอ้พวกที่แซะๆอยู่เนี่ย ระวังตัวด้วยนะครับ นอกจากจะแซะเรื่องสถาบันแล้วไปแซะศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าถ้ามีตังเสียค่าปรับก็ปรับไปโอ้ติดคุกไม่นานหรอก ติดคุกนิดๆหน่อยๆไม่ถึงปี เล่นเลย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ไม่น้อมรับ ทำเป็นแบบว่า ไป ใช้คำพูดแซะ ศาลรัฐธรรมนูญอาทิตย์ที่แล้วยังชื่นชมศาลรัฐธรรมนูญอยู่เลย อาทิตย์ที่แล้วพิธารอดเรื่อง ไอ ที วี โอ้ศาลยุติธรรม รอบนี้ศาลท่านก็ไม่ได้สั่งยุบนะ ศาลท่านไม่ได้สั่งให้ยุบ แต่ ท่านสั่งให้หยุด พฤติกรรม แล้วก็ไล่เลียงแต่ละข้อไปว่า ข้อไหนเข้าข่ายล้มล้าง แล้วหลังจากนี้ กกต.ก็ต้องรับช่วงต่อครับ เป็นหน้าที่ เพราะกกต.นั้นในการเลือกตั้งปีที่ผ่านมาปีหกหก มีพรรคการเมือง ทุกพรรคเกือบทุกพรรคเราพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแก้ไม่แก้อะไรต่างๆก็พูดถึงหมดแต่ มีบางพรรค ใช้ ในการมาทำเกี่ยวกับเป็นคะแนนนิยมให้ตัวเอง หาเสียง ไอ้ที่ชัดเจนที่สุดก็ไอ้สองพรรคที่พูดขึ้นมาล่ะไปดูวิดีโอ ไปดูในเรื่องต่างๆไทยภักดีเนี่ย ยังไม่มีคนยื่น รอครับ รอก่อนหมอวรงค์จะว่าไง หนาวหนาวร้อนร้อนเลยนะหมอวรงค์ อันนี้ผมพูดให้คุณฟัง ฝากถึงหมอวรงค์นะครับไม่ใช่คุณรามณรงค์นะ ฝากถึงหมอวรงค์ไทยภักดี กินให้อิ่มนอนให้หลับ ใช้ชีวิต ให้ปกติ เพราะ ครับ เพราะถ้าโดนยุบพรรค ก็คงไม่หนักเท่าก้าวไกล แต่ก็ไม่แน่ แต่ก้าวไกลนะครับ หลังจากที่กกต.รับเรื่องต่อ อีกไม่นานเนี่ย มันจะเริ่มชัดเจน สวัสดีพี่พิจารณ์สีน้ำเงินครับสวัสดีครับเข้ามาทันพอดี หลังจากกกต.รับเรื่องต่อไปแล้ว แค่หยิบข้อที่สองขึ้นมาก็ สามารถยุบพรรคก้าวไกลได้แล้ว หรือแม้กระทั่งสามารถอาจจะผมใช้คำว่าอาจจะ ยุบพรรคไทยภักดีร่วมด้วย แล้วคณะกรรมการบริหารพรรคต่างๆ จะโดนสอย คนละกี่ปีไม่รู้แล้วแต่ แล้วแต่ดุลพินิจ พอมีการสอยเรียบร้อยแล้วปปช.อาจจะรับต่อ รับไม้ต่อ เป็นรายตัวไป โอ้ยพิธายังไงก็จะเลือกพิธา ต่อให้ยุบพรรคกี่ทีก็เลือกพิธา ยุบครั้งแรก ก็โดนไม่ต่ำกว่าห้าปีถึงสิบปี เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วย แล้วจะเลือกพิธาเป็นนายกได้อย่างไร แถมถ้า ยื่นปปช.ฟันต่อ ถ้าปปช.มีมติออกมาว่า ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิต ไหนล่ะพิธา อย่าหลอกตัวเอง อย่าหลอกตัวเองเลยว่าพิธาจะได้กลับมาเป็นนายก หยุดเพ้อเจ้อ หยุดฝัน อืม แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นตามมา พอพรรคแตก ที่บอกว่ายุบกี่ทีก็จะเลือกจะเลือกจะเลือก เลือกแน่นอนครับ แต่คุณจะได้เป็นขี้ข้ากปปส.เขาเป็นแผน ไอ้ที่เห็นในกทมแล้วได้ได้ เกือบยกจังหวัดน่ะเกือบทุกเขตน่ะกปปส.เขาอุ้ม แล้วเขาเล่นแผนนี้เขารู้ว่า แกล้งเอามันก่อนสุดท้ายแล้วลากมามาเป็นพวก เขาจะเทคโอเวอร์ เขาจะช้อนซื้อตอนที่หุ้นมันตก เขาจะไล่ตะคุบไอ้พวกโง่ๆที่มันเหรอถูกสอย แล้วพวกโง่ก็จะตกเป็นเหยื่อมันเป็นยุทธวิธีลอกคราบ ลอกคราบอะไรอะ ลอกคราบแมลงสาบ ผมพูดมาเสมอ ไม่มีอะไรที่จะ เกินไปกว่านี้ เห็นไหมครับเข้าเข้าล็อกทั้งหมด ไอ้พวกตัวเฮดหลักๆเขาเอาไปเก็บเข้ากลุ สุดท้ายแล้วโอ้ยพรรค กำลังแบบละสัมละสายโอ้ยมีนายทุนมาช่วย อุ้ยเขาเห็นความสำคัญของคนรุ่นใหม่ เขาหลอกใช้ไอ้คำว่าคนรุ่นใหม่แล้วก็ลากไปเป็นขี้ข้าเขา ลากไอ้พวก ไอ้ที่บอก ชอบเรื่องโอ้ยการเมืองใหม่การเมืองใหม่ลากกลับไป ไปเป็นคะแนนเสียงให้กับเขาแบบเนียนๆก็แค่นั้น โอเคนะครับ คุณจะได้รู้ว่าพิธาน่ะไม่ได้กลับมาเป็นนายกหรอก อย่าหลอกคนอื่นหลอกแค่ตัวเองก็พอแล้วอย่ามาพูดหลอกคนอื่นเลย หลอกใจตัวเอง เอาให้มันเข้าอกเข้าใจนะ แล้วก็ ฝากบอกจตุพรไปให้ชัดเจนด้วยว่าการพูดว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองของพรรคเพื่อไทยไม่เข้าข่าย พรรคเพื่อไทยมีสิทธิ์จะพูดว่าจะแก้หรือไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองได้พรรคก้าวไกลก็มีสิทธิ์พูดว่าจะแก้หรือไม่แก้ได้ พรรคทุกพรรคพูดว่าจะแก้หรือไม่แก้ได้ อย่ามาบิดเบือน สิ่งที่ศาลท่านพูดไม่ได้บอกว่าห้ามพูดว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง ศาลท่านสั่งให้หยุดพฤติกรรมเรื่องการ เอาคำว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คะแนนเสียงหาเสียงให้กับตัวเอง และก็เล่นเกมการเมืองเพื่อไปบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตีความให้เป็นอย่างโง่ ใช้สมองตีความให้เป็น เออโตแล้วอย่าบิดเบือน ไอ้พวกนักวิชาการกรีดกันแทบเป็นแทบตายโอ้ยที่เรียนกฎหมายมามันทำไมไม่เป็นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ที่เรียนกฎหมายน่ะถามหน่อยว่า กฎหมายคืออะไร ไอ้ที่อ้างว่าเรียนอย่างนั้นอย่างนี้มาเก่งมาจากไหน ผมก็เรียน ผมอาจจะไม่ได้เรียนกฎหมายอะไรเหมือนเขาเป๊ะๆด้วยซ้ำไปแต่ผมรู้ ผม โต้ตอบกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย ผมพูดมาตลอด เออ จนผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะ ทำไมไอ้พวกที่มันอ้างว่ามันเก่งๆอ้างแต่ว่ามันต้องเป็นแบบที่ฉันคิดสิ อย่าปัญญาอ่อนครับ โอเควันนี้ทักทายทุกท่าน ท่านใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องเริมทีวีด้วย นะครับ บอกจตุพรด้วยว่าเพื่อไทยไม่เข้าข่าย ต่อให้เพื่อไทยพูดว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองยังไงไม่ผิดกฎหมายแล้วไม่ผิดตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านพูดออกมาเมื่อวาน ท่านสั่งห้าม เป็นข้อๆไปไม่เกี่ยวกันว่า จะบอกว่าแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่แก้ผิดไม่จริง แต่พรรคที่เข้าข่ายใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาหาคะแนนนิยมให้พรรคตัวเอง กกต.ต้องสอยต่อ แล้วพรรคที่จะโดนจริยธรรมร้ายแรงปปช.ต้องสอยต่อในข้ออื่นๆที่ศาลท่านได้พูดเมื่อวานแล้วไทยภักดีจะเข้าข่ายอะไรเข้าข่ายข้อที่สอง ร่วมกับก้าวไกลใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงถึงจะอวยก็ตามไทยภักดี อาจจะโดนด้วยนะจ๊ะ ถ้ามีคนไปแซะไปร้อง โอเคครับวันนี้ ฝาก ทุกๆท่าน มั่นอกมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยที่พูดแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่เข้าข่ายล้มล้างเหมือนพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลพูดแก้หนึ่งหนึ่งสองนั้นมีเชิงพฤติกรรม จำให้ดีๆ เผื่อไปโต้ตอบกับไอ้พวกด้อมส้มไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้พวกสลิมก็ตามอ่ะ บอกเอ้ยอย่างนี้เพื่อไทยก็โดนด้วยสิเพื่อไทยก็บอกว่าจะแก้อยู่ ไม่โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ฟังดูปากอาจารย์โชนะเพื่อไทยไม่มีทางถูกยุบเนื่องจากกรณีที่พูดว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองแม้แต่ประเด็นเดียวไม่มีส่วนในเรื่องพฤติกรรม ในการล้มล้างแต่อย่างใด โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอาจารย์โชเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทักทายกันเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้าง สร้างแบบสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่ใช่สัมพันธ์ทำไมติดนะ เดี๋ยวบอกให้ไอ้น้องอะไรนะ มันชื่ออะไรวะ ไอ้น้องสัมพันธ์ทำไมติดน่ะที่ไปอยู่ไทยภักดีแต่ก่อน ไอ้ที่ ไอ้ที่เป็นขวัญใจไทยภักดีเขาสมัยไปดูไทยภักดีด้วยนะอืม อาจจะโดนเข้าข่ายนะ ระวังให้ดี โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ